สวัสดีครับชาว Seven Knights ทุกคนก็แน่นอนวันนี้ก็กลับมากับช่องผมอีกเช่นเคยนะซึ่งก็คลิปเนี้ยเป็นคลิปที่ผมจะมากดทิ้งท้ายในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีละคือไม่น่าจะทำอะไรเพิ่มมากกว่านี้แล้วแต่ว่าแน่นอนว่าผมยังจะเล่นต่อไปนะในการฟาร์ม ruby ไปเรื่อยๆเนี่ยนะโอเคแต่ว่าก่อนนั้นไปแวะชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกม Seven Knights หรือเกมอื่นอีกมากมายผมขอแนะนำร้าน TGS เติมเกมช็อปสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเติมไวมากๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีให้ทักได้หลายทางทั้ง LINE Facebook แล้วก็หน้าเว็บแล้วถ้าเกิดทัก LINE หรือ Facebook เนี่ยก็อย่าลืมแจ้งชื่อผมได้เผื่อจะมีโปรโมชั่นดีๆให้แล้วก็เขามีโปรโมชั่นรายเดือนด้วยลองเข้าไปดูก่อนได้ครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีที่ TGS เติมเกมช็อปเท่านั้นโอเคมาก็แน่นอนนะว่า ผมเนี่ยมีตั๋วอยู่ไม่เยอะมากคือมีหนึ่งร้อยกว่าตั๋ว กับอีกสามร้อยกว่าตั๋วนะผมก็จะกดให้หมดเลยซึ่งตัวจะหลักๆที่จะหาเนี่ยก็คือจะหาแทโอนะให้มัน ซี หก แล้วก็เมลคี อืมแล้วก็ตัวพวกเนี้ยผมยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็กดๆไปนะโอเคมาอย่าพูดพร่ำทำเพลงเลยเริ่มเลยดีกว่านะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาว เกินความจำเป็น เหมือนเดิมแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวผมปิดในส่วนของเสียงเอาไว้เพราะว่าจะได้ไม่ได้ยินนะว่าตอนที่มันลงมาปิ๊งเนี่ยมันเป็นเสียงที่ดีหรือเปล่า ไม่งั้นรู้หมดเลย ไม่ออกโอเคไม่เป็นไร มาไปกันต่อปึ๊ก มาเลยหรือเปล่าอันนี้ ปีดไม่ปีดโอเคไปไปกันต่อ skip เลยนะทุกคน เพราะว่าสุ่มเหมือนยาวๆถ้า roll ไหนไม่ใช่นี่คือผมกดข้ามเลย ปึ๊บอือหือยังยังยังก่อนทุกคนยังได้ลุ้นตรงนี้ อืดโอเคไม่มีให้ โอ้โหอย่าว่าไม่มีเลยมีทองแค่ทองเดียว มีม่วงสิเออเอ๊ะหรือเรียกว่ามีทองแหละเพราะมันคือการ์ดทองไหม ก็ได้นะเออโอเคทุกคนผมว่าร้อยโลแรก ประกันแน่นอน ดูซิว่าผมจะได้เมลคีหรือว่าแทโอมาจน ซี หก เลยหรือเปล่าคือเมลคีเนี่ยไม่น่าจะ ซี หก แล้วนะเพราะว่าในส่วนของเมลคีผมเนี่ยมันคือ ซี ศูนย์ เลยนะเออมันยากมากอยู่ในการจะทำให้มันเป็น ซี หก อ่ะ โอเคไหม แต่แทโอของผมเนี่ย ซี สอง อันนี้ไม่แน่ โอเคโลประกัน ไป ปีด เออมา มาตัวอะไรฮะอย่างนี้อย่างนี้มีโอกาสออกเป็นทองสูงแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วมาแม่งตัวเดียวเลยทุกคน เฮ้ยโลกเป็นทองสูงจริงปึ๊บ ปึ้ง โอ้โหมาปีกหน้าตาอย่างนี้ผมนี่แบบว่าใจฝ่อเลย แม่ เอานะอย่างน้อยก็ได้เป็นเวลคีถึงแม้ว่าจะได้ไม่ใช่แทโอก็ตามอ่ะ มากันต่อทุกคนแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยมีเพชรด้วยผมจะกดเพชรไปเลยนะหมายถึงว่าเพชรเพชรผมกดเลยโอเคไหมอันนี้ฟ้าเลย กดให้มันเหลือสักเท่าไหร่ห้าพันเพชรนะสำหรับซื้อของพรุ่งนี้ อื้อไม่มาไม่มีให้ ไม่เป็นไร ปีดไหมไม่ปีดด้วย เปิดไปเลย แต่เดี๋ยวผมไปกดตู้ข้างล่างก่อนนะหมายถึงว่าหลังจากกดอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปกดตู้ข้างล่างก่อนเพราะว่าตู้ข้างล่างเนี่ยมันเลือก rate ได้น้อยกว่าเนาะเออ มันจะเป็นแบบเจาะจงมากกว่าว่าผมจะมีโอกาสได้อะไรหรือเปล่าอ่ะ อันนี้คือมันขึ้นว่าตัวเต็มอะนะช่างมัน นี่ไงแล้วเรากด skip แบบไม่ทันให้มันรู้ตัวโอเคผมก็ไม่ทันได้รู้ตัวเหมือนกัน สวยเลย เอออ่ายัง ยังยังเหนียวอยู่ยังเหนียวอยู่ ฮึบ ไม่ไม่ไม่มี ตรงนี้ล่ะ ไอ้ตรงเนี้ยที่มันแบบมันไม่ทองเนี่ยมันมันยังได้ลุ้นนะทุกคนเดี๋ยวผมกดไปจนประกันหนึ่งร้อยนะแล้วค่อยย้ายตู้ ทำไมภาพมันแตกกว่าครั้งแรกที่ผมเล่นไว้ไอ้หน้ากดตู้เนี่ยผมโคตรงงเลยอะ ยิงอัปเดตยิ่งกี้เฮ้ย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 มามาแตกทองตรงนี้เอาแบบนี้น่าจะได้เป็นตัวทองต่ำเป็นไปได้ ฮึบ ทองต่ำเอ้ย เนี่ยจริงไหมเนี่ย คือผมจะบอกว่าเนียเนี่ยโอ้โหเนียของผมมัน ซี หก ไปแล้วนะ เนียเกิน โอ้โหงั้นกดไปอีกสิบใบเลยปะนี่ไงเรา skip แบบไม่ทันรู้ตัว อืมโอเค ไปกดข้างล่างก่อนซึ่งข้างล่างเนี่ยผมเลื่อน rate up เป็นแค่แทโอนะข้างบนเนี่ยแล้วก็สองตัวนี้เนาะ ไป สามร้อยสามสิบโลทุกคน มันก็ต้องได้กันบ้างหรือเปล่าผมไม่รู้เลยนะว่า rate อันตู้นี้เป็นยังไงเพราะผมไม่เคยกดเลย เอออันนี้คือแบบทั้งหมดเท่าที่เกมมันแจกมาก็ไม่เท่านี้แหละสามร้อยกว่าโลผมหวังว่าตอนเซิร์ฟ global ครบร้อยวันน่ะมันจะมีตู้นี้เหมือนกันนะซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีนะเออถ้าไม่มีมันก็จะแอบเหงานิดนึงไหม โอเคไม่มีให้นะ ตู้นี้ก็เป็นประกันสองร้อยโลเหมือนกันนะสำหรับแบบ ตัว ที่เราอยากได้แน่นอนใช่ไหม ซึ่งก็หวังว่าจะทำให้ผมได้แทโอมาสักสองตัวสามตัว เพื่อจะไปทำแทโอ ซี หก ให้ได้ไวๆนิดนึง เพราะผมก็อยากลองพลังแทโอ ซี หก เหมือนกันแต่ว่าก็จริงๆก็ไม่ได้อยากลองมากนะเพราะว่าผมตอนไปเซิร์ฟเวอร์ global อ่ะก็น่าจะกดตู้แทโอเหมือนกันนะเออก็น่าจะเอาแทโอแต่ว่าไม่แน่อาจจะทำ ซี สอง เพราะว่าผมมันจะอยากได้ยอนฮีมากกว่านะ ความชอบนะความชอบ ไม่รู้เหมือนกันปล่อยให้โชคชะตามันนำพาแล้วกันนะทุกคน ไอโชคชะตาของผมเนี่ยเหมือนว่าผมจะมาถึงร้อยโลแรกแม่งจะประกันหรือเปล่าทุกคน ไป อื้อโอ้โหไม่มีให้ยังโอ้โหเดี๋ยวนะสีฟ้าอย่างนี้ skip เลย อือหือไปไปไม่ออกเลยเลยแบบนี้พักผ่อนไปกดที่นี่สักหน่อยแล้วกันสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมมีเจ็ดสิบใบนะ เออมา ไอสัตว์เลี้ยงเนี่ยออกยากมาก ผมกดมาแทบทั้งชีวิตแทบจะประกันหมดเลย สัตว์เลี้ยงสักยี่สิบโลแล้วกันเนี่ยโลอีกโลนึงแล้วก็เดี๋ยวกลับไปกดตู้ธรรมดาต่อ เออไม่มีเอ้ยปุ๊บเรา skip เลยไง เอ้าโห skip ปุ๊บฟ้าหมดเลยไงอันนี้ถือว่าเราไอ้นี่ไปละเราล้างดวงไปละ กลับมากดตู้นี้ต่อได้ มันกดด้วยเพชรได้ปะวะตู้นี้ เออว่ะถ้าเกิดกดด้วยเพชรได้นี่ก็ตู้นี้ก็แอบน่ากดอยู่นะ ต้องถามว่ามันจะลอยเพชรเหมือนกับตู้ธรรมดาหรือเปล่าด้วยเออไม่มีให้โอเค ยังหรอกทุกคนอืมโอเคมันมันไม่ใช่ยังหลอกแล้วล่ะอาการนี้ เฮ้ย ได้หรือเปล่าไม่ได้ไม่มีให้ออกมาเป็นเล ที่ผมแค่เลือก rate up ทิ้งๆเอาไว้นะคือถ้าเกิด rate up มันไม่ครบเนี่ยมันมันจะไม่ให้ใช้ rate up นะแต่ผมก็ไม่รู้จะใช้ตัวอะไรเหมือนกันในเออในสีม่วงอ่ะ ก็เลยทำทำมันไปเอ้ยอย่ายัดมันไป ปึ๊บไม่มีไม่มี จะประกันร้อยโลแรกแล้วประกันโอ้โหเดี๋ยวนะ skip เลย ยี่สิบโลจะจะครบหนึ่งร้อย อึ๊บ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  อื้อ ยัง ยังมีลุ้นอีกรอบนึง ครับ ไม่มีให้ โลประกันวะ ผมขอเป็นแทโอเลยได้ไหม เออเอ้ยอย่างนี้มีโอกาสออกทองสูงอย่างนี้มีโอกาสออกทองสูงเออหมายถึงแบบเออ ถ้าเกิดมันออกมาในรอบแรกเนี่ยเอ้าแล้วมาเป็นโลสุดท้ายเลย เอ้าแล้วแล้วมีแล้วมีเม็ดแล้วมีเม็ดแล้วมีเม็ดอย่างนี้ปุ๊บ ปึ้งเรียบร้อยป่าแท้ เออ เอาจริงนะผมหลังจากที่ผมเล่นเกมนี้มาเนี่ยผมยังไม่เคยกดได้นะแบบว่าเบิ้ลออกสองตัว เออไม่มีหวัง ผมก็อยากให้มันออกทองทองไวๆนะมันจะได้แบบไปประกันสองร้อยไวๆใช่ไหมแต่จริงๆก็ไม่ได้อยากจะประกันบอกว่าทุกคน เออโอเคเอ้ยตั้งแต่กดมาเอาโหฟ้าเลยตั้งแต่กดมาหลังๆนี่ผมรู้สึกเหมือนมันไม่เหมือนไอดีผมตอนแรกๆนะไอดีตอนแรกๆนี่แบบว่ากดๆนิดหน่อยนี่ทอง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  อันนี้คือแบบว่าฟ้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 าเลยทุกคนนี่มันคือเลทปะวะ ตอนแรกนี่แบบกดนิดกดหน่อยนี่ได้แล้วนะตัวทองตัวทอง ตอนนี้นี่ไม่มีเลย ไม่มีเลยแบบไม่มีเลยไม่มีจริงๆเนี่ย เออมา ปุ๊บปุ๊บแล้วเรา skip cutscene นี่ไงเฮ้ยแล้วสูตร skip cutscene ได้ผล ฮึบ อือโอ้ยอ้าวเป็นตัวอะไรวะ ขึ้นมันเป็นคำพูดภาษาญี่เอ้ยไม่ใช่ภาษาเกาหลีอย่างงี้โอ้โหซีก ขอบคุณนะ ไม่ต้องห่วงนะเพื่อนนายโดนกินอยู่แล้วอ่ะซีกเพื่อนรักโอเค คือซีกนี่เป็นหนึ่งในตัวที่ผมไม่รู้จะไปใช้งานอะไรนะพูดจริงๆ คือถ้าเกิดจะใช้ซีกใช้อีวานดีกว่า อ่ะมา หวังว่าสักวันหนึ่งเกมจะพยายามทำให้ซีกตัวมันมีที่ลงนะ แต่อันนี้คืออย่างน้อยก็ดีตรงที่เราก็จะได้ประกันทองอีกสองรอบปะใช่ไหม โดยประมาณนั้นโดยประมาณ มาก่อนได้ไหมไม่มีไม่ให้ เออเหลืออีกร้อยหกสิบเหลือเจ็ดสิบเจ็ดว่ะคนมันไม่พอว่ะ ไม่เป็นไร อื้อ อึ๊บโอ้โหสีฟ้าล้วน ฮึบแล้วแล้ว skip แบบไม่ทันไม่ทันให้มันรู้ตัวไง อืมที่เผลอที่เผลอไม่ได้ สูตรที่เผลอไม่ติด ปื๊ดอืมไม่มีให้ เฮ้ยทำไมมันออกยากจังวะออกยากออกเย็น อึ๊บไม่มี ไม่เป็นไรทุกคน เรายังคงไปกันต่อ โอเคประกันเลยโอ้โห ผมว่าไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละ ออกเลยออกเลยออกเลยกลับไปสุ่มสัตว์เลี้ยงก่อน แล้วเรา skip เลยไง เอ้ยโอ้โหนึกว่าได้โอ้โหสัตว์เลี้ยงนี่ถ้าเกิดผมได้ก่อนประกันนี่คือจะดีมากไอไอดีเนี้ยผมพูดจริงๆเลยว่าผมกดมาสัตว์เลี้ยงอ่ะ มันคือประกันหมดเลยไม่แทบจะมีแค่รอบหรือสองรอบเองมั้งที่ผมไม่ได้ประกันอ่ะ ทุเรศจัด นอกนั้นประกันหมด ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงแบบออก ยากขนาดนั้นแล้วก็ยังคงไม่ออก มามาไม่ไม่มาไม่มี เออแบบผมไม่เคยเจอเหมือนกันนะว่าสัตว์เลี้ยงแบบ มันสามารถออกมาในจังหวะที่แบบว่าอย่าง อย่างตอนจิ้มลงไปอันเนี้ยแล้วมันยิงแสงปี๊ดแรกอะถ้ามันไม่เป็นลุงอะมันจะออกเป็นจังหวะที่แบบว่าตอนหมุนมามันยังเป็นลุงได้อยู่ป่าวะ โอ้โหทุกคนสัตว์เลี้ยงนี่ก็เอาผมหนักอยู่ โอเคเอาเป็นว่าเก็บไว้นิดนึงแล้วกันสิบเอ็ดโล มากลับไปกดนี้ต่อถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้ว มาเลยได้ไหม ปึ๊บ ถ้ากดตู้เกมนี้มันน่ารักเลยนะแต่ว่าแอนิเมชันมันมีแอนิเมชันเดียวไปหน่อยปะแบบดูเหงาเล็กน้อย ไม่มี ปุ๊บไม่มี เฮ้ยมันรวมกันสี่ร้อยโลเลยนะ มันจะไม่ได้อะไรเลยจริงๆอ่ะโอเค ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเลยสิมันจะได้ตัวทองมาแค่แบบสามตัวอย่างนี้เลยอ่ะสี่ตัว เหงาไปหน่อยหรือเปล่าจะเอาประกันเกือบหมดเลยไง ปีดไม่ปีดมันก็คือเอาประกันเลยนะอย่างงี้ไปผมก็ skip เลย ไปหาประกันมาทุกคน รอบนี้แหละ สิบโลรอบประกันไม่ต้องสนใจว่าแสงมันออกหรือเปล่ามันออกแน่นอนปีดไหมปีดเลยอุ้ยเอาอย่างนี้มีโอกาสออกทองสูงสูงอยู่ ไม่ใช่แบบออกทองต่ำที่แบบมันไม่มีเม็ดอะ คือ เอ้าแล้วอย่างนี้เป็นแทโอแน่นอน เออ มาว่ะทุกคนแทโอ ซี สี่แล้ว อีกสองตัวแทโอไอ้นี่เลย ซี หก มันจะออกปะวะขอให้มันออกเถอะนะอย่าอย่าอย่าประกันเยอะนักเลย อึ๊บ อืม เปี้ยงไม่เปี้ยงไม่มีให้ เออตรงจังหวะนี้ก็ไม่มี เออ มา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 หน่อยได้ไหมขอแทโออีกตัวหนึ่งถ้าได้แทโออีกตัวหนึ่งก็จะได้ไม่ต้องลุ้นมาก มา โอเคไม่มีให้ เฮ้ยโหแต่ออกไอ้นี่สามตัวเนี่ย เออไม่มีไม่มีไม่ไม่มีเลย โอเคผม skip แบบแอนิเมชันแล้วกัน ฮึบ เฮ้ยมา โอ้โหไม่มีเม็ดว่ะทุกคน ตัวอะไรวะยูชินเหรอ ใช่ไหมใช่ยูชินไหม เออใช่เลยนำเลียบ มายูชินเพื่อนรัก เฮ้ยมีเบิ้ลบ้า ครั้งแรกในชีวิตของไอดีที่ได้เบิ้ล เอาออกมาเป็นป้าดายคน เฮ้ยป้าดานี่จะสี่หกแล้วนะป้า โอ้โหแล้วเหลือยี่สิบโลเหลือไว้ทำไมวะเนี่ย แล้วมาได้ไหมยี่สิบโล จะมีให้เราไหมเหอะยี่สิบโลเนี่ยเฮ้ยมีดันยังมีอยู่อีก โอ้โหรู้เลยอารากอน สวัสดีเพื่อน ไหนมันกดได้ไหมไม่ได้เนอะ โอเค ก็คืออันนี้มันหมดละ มาทุกคนหวังแทโอนะ ขอแทโอ ฮึบ ตอนนี้ผมกดมาสิบสี่นาทีแล้วเนี่ยจริงไหมเนี่ย เออไม่มีไม่มี จังหวะนี้ก็ไม่ได้โอเค skip ฮึบเอาแล้วมันออกเฉยอ๋อโอเคอ๋อเป็นเมลคีอีกตัว แล้วแบบออกไวจัด เมลคีมาว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไปติ๊กอันนั้นออกด้วยจะได้แบบว่าไม่ต้องกดตกลงอีกทีนึงปึ๊บ มาไม่มาไม่มีให้นะโอเค ไม่ต้องแสดงอีกในวันนี้ใช่ไหม ฮึบไม่มีไม่มี จังหวะนี้ล่ะไม่ไม่ได้เหมือนกัน นี่คือได้เมลคีมาสองตัวใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาเมลคีแบบ ให้มันสีเยอะๆไปเลยแล้วกันนะ มันได้ใช้อยู่แล้ว แต่จริงๆถ้าไม่สีหกมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ปะ มีตัวอื่นที่มันมีประโยชน์มากกว่าเมลคีไหม เอ่อของทองสูงเหรอ ผมมีผมต้องการตัวอะไรวะ คือจริงๆผมอาจจะอยากได้บิสกิตอะ แต่ว่าตัวของบิสกิตมัน ซี สอง ไม่ได้อะไรวะเดี๋ยวผมไปดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมกลับมา เอ้านี่ผมเพิ่งรู้นี่ผมไม่มีอารากอนเหรอวะนี่นี่คืออารากอนตัวแรกของไอดีผมมาเนี่ยนี่ผมโชคดีเหมือนกันนะ โอเคหลังจากไปดูมาละเอาเมลคีเหมือนเดิมแล้วกันทุกคนบิสกิตมันเป็นลด damage อะใช่ไหม เออ ตอน ซี สอง ทุบแล้วอยู่ดี skip ไง โอเคแผนนี้ไม่ได้ทุกคนทีเผลอ ถ้านางผมคงจะเล่นทีเผลอเยอะเกินไปอ่ะ มันก็เลยแบบไม่ให้ละเฮ้ยเอาแล้วมาเฉย แล้วมาแบบไม่ทันผมผมโดนเกมทีเผลอตกใจเลยไง ไอ้บ้าเอ้ยคนอะไรมันสะพายเราก็ได้เฮ้ยเอ้าแล้วทองสูงแบบนี้คึบ เอาแล้วพี่ป่าแทมา เฮ้ยของดีทุกคน แล้วป่าแทเรา ซี ห้า แล้วไงเฮ้ย จะบอกแล้วผมจะสามารถ ซี หก ได้ เอ่อ แป๊บนึงนะ ขอ skip เลยแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าไม่งั้นคลิปจะเอ้าแล้วมาอีกตัวเลยเปล่าไม่ไม่ใช่ฮะตัวอะไรวะ ขออ้าวขอเบลิก้า ตัวที่แบบว่า มันได้มามันดีนะถ้าจะถามมันดีตรงไหนเพราะมันกินประกันไปไวดี เออ ไม่มีให้ ขอแทโออีกตัวเดียวเร็วทุกคน ส่งพลังส่งกำลังใจ เออแป๊บนึงนะ รู้สึกเหมือน skip ไม่ค่อยดีละ เหมือนจะไม่ออกเลยเลยดิ ฮึบ ไม่มีนะ เฮ้ยเรามาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เป็นการบอกว่ารอบต่อไปน่าจะมีของดีออกตัว มาเลยหรือเปล่าไม่มาโอเคสามเหลี่ยมไม่ช่วยอะไรเรา อ่าก็เกลือเหมือนเดิมในสามเหลี่ยมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรปึ๊บปุ๊บ skip ไง ไม่มาไม่มี แต่เป็นหลวงลีเฮ้ยหลวงลีสามตัวมาเป็น เกือบจะสามเหลี่ยมเมอร์วิด้าอย่างนี้มันมาเพื่อสวดมนต์ให้เรา ให้เราออกของดี แปลว่าโลนี้เรามีโอกาสจะได้แทโอสูงแน่นอน เฮ้ย เรามาเป็นสามตัวเป็นหลวงลีเหมือนเดิม เอาว่ะทุกคนหลวงลีมาอวยพรละ เฮ้ยขอร้องละอย่าให้คลิปนี้มันจบด้วยการที่ผมไม่ได้แทโอ ซี หก เลย ไม่งั้นเดี๋ยวต้องไปนั่งเหงานั่งแงวในคลิปหน้าอีก มาเลยได้ไหมแทโอ ซี หก มาแล้วปิดจ็อบเลย เอ้าโอ้โหแล้วไม่มาตอนนี้อย่างนี้มาหมุนได้ตอนนี้อย่างนี้มีโอกาสออกเป็นทองต่ำมากกว่าทองสูง แล้วแง้มมา โอ้โหแล้วทองต่ำจริงออกเป็นลีน่าปึ้ง มาอีกร้อยโลพอดีพอดีด้วย เฮ้ยแล้วมาเลยโคตรไว ฮึบ อะไรอ่ะ อ่า ลูลี่ นี่คือลูลี่แบบตัวแรกใน ไอ ดี ผมเลยนะคือผมไม่มีลูลี่รู้ป่ะทุกคน เฮ้ยอย่างนี้มีโอกาสอยู่อ้าวอ๋อ มันเป็นตัวที่อยู่ในนี่เราใช่ไหมวิสลิชมันก็จะไม่ได้ได้อะไรโอเค มา รีบกันหน่อย ร้อยโลสุดท้ายเฮ้ยโอ้โห ถ้าเกิดขาวอีกรอบนึงผมไปกดตัวสัตว์เลี้ยงก่อนเฮ้ยไม่ไม่ขาวว่ะ มา มาเลยได้ไหม มาเลยได้ไหม มาเลยได้ไหมไม่มีไม่ให้โอเคน่าจะประกัน อีกยี่สิบเจ็ดโล โอ้ มาเยอะขนาดนี้แล้ว ทองหน่อย เฮ้ยมาก่อนประกันนี่ว่าฮึบปุ๊บปึ้งโอเคไม่ใช่เป็นยูชิน โอเค แทโอซีหก เฮ้ยเออไม่ไม่ถึงอีกหรือขาดไปนิดนึง ไปทุกคนกดไอสัตว์เลี้ยงย้อมใจ เฮ้ย ต้องเก็บเพชรอีกนานแค่ไหนมันหนึ่งจะสี่หกวะเนี่ย อือไม่มี โอเค ไอสัตว์เลี้ยงนี่ประกันอีกแล้ว มาโลเดียวเลย โลเดียวขอให้ได้ขอให้โดนตัวที่ต้องการผมไม่รู้ผมจะต้องการตัวอะไรนะสัตว์เลี้ยงทองเนี่ยผมพูดจริงๆเพราะว่าแบบมันไม่มีตัวซ้ำเลยอะของผมอะ เออเพราะฉะนั้นก็แบบการจะได้ตัวอะไรมาก็นึกไม่ออกจริงๆว่าได้ตัวอะไรมาแล้วมันจะมีประโยชน์นอกเว้นแต่แบบไอ้พวกสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเพิ่ม drop หรือบ้างนะทุกคนที่มันจะมีประโยชน์อะ โอเคว่าแล้วก็ออกเป็นไอ้นี่ เพิ่มพลังเวทนะตัวนี้ ใช่ เรียบร้อยหมด ไปกับทุกๆโลที่เรามี เอ้าแล้วอย่าบอกแล้วมีอีกสิบใบทุกคน เฮ้ย สิบใบแห่งปาฏิหาริย์หรือเปล่า มีสิบใบจากจดหมาย แล้วมาเลยหรือเปล่า ถ้ามาเป็นแถโอจริงนี่ผมร้องเฮเลยนะ ปีดไม่หาให้เออยังหรอกยังมีโอกาสลุ้น อืมน่ารักน่าลุ้น ฮึบ อ๋อโอเค ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง มาเลยเพื่อคอนเทนต์ไอ เออแทโอ โอเคคราวนี้ออกมาจากคลังละ บทไปเลยเวลเวลอะไรไม่ต้องสน ยังไงตัวเด็กเรามันเหลืออยู่แล้ว เรียบร้อยแทโอ ซี หก มาเลย เจาะช่อง เอ่อเจาะช่อง เจาะช่องอุปกรณ์ ตัวเหลือๆ กินแฟรี่นี่ไปเลย เออ skill หินมีอยู่สิบสามเม็ด ไม่ต้องลุ้นกดเลย ปังตันหมด เรียบร้อยพร้อมกับใส่ skin แทชุน มาเมลคี เองด้วย มาแบบนี้แล้ว ยัดเลย ยัดเลยเออ เรียบร้อย ไหนใครคนหนึ่งเมื่อกี้ มา ยูชินเหรอ skill สองจะได้ล้าง buff ให้เพื่อนได้สักที เออเรียบร้อย โอเคแต่ว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นทั้งหมดที่ผมกดได้แล้วจริงๆหมดแล้วหมดตัวแบบหมดตัวจริงๆโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับมีเพียงเท่านี้จริงๆนะกดตู้เนี่ยแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คเด้งหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยสามารถไปเติมได้ที่ TGS TERMGAMESHOP เลยนะก็แน่นอนว่าสะดวกปลอดภัยแล้วก็ได้เร็วแน่นอนโอเคเพราะฉะนั้นก็วันนี้ไปจริงๆละหมดแล้วครับเพชรเพิร์ดอะไรที่เก็บมาสะสมมาบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าเลยนะ